เจ็ดสัปดาห์หลังการตรัสรู้ พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติพุทธกิจอะไรบ้าง ในสัปดาห์ที่หนึ่งหลังการตรัสรู้ทรงประทับอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ทรงทบทวนหลักธรรมต่างๆที่ทรงได้ตรัสรู้มาตลอดทั้งเจ็ดวัน โดยมีเหล่าเทวดาได้พากันมาชื่นชมพระบารมีเป็นจำนวนมาก ในสัปดาห์ที่สองทรงยืนทอดพระเนตรต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยไม่กระพริบพระเนตรเลยเป็นเวลาเจ็ดวัน เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นสถานที่ที่ทรงตรัสรู้ ในสัปดาห์ที่สามทรงได้แสดงปาฏิหาริย์โดยการเดินจงกรมบนอากาศเป็นเวลาเจ็ดวัน เพื่อระงับความสงสัยของเหล่าเทวดา ในสัปดาห์ที่สี่ทรงประทับบนเรือนแก้ว ที่เหล่าเทวดาได้เนรมิตถวาย และทรงพิจารณาพระอภิธรรมปิฎกและสมันตปัฏฐานอนันตนัยเป็นเวลาเจ็ดวัน ในสัปดาห์ที่ห้าทรงประทับที่ใต้ต้นไทร ทรงตอบปัญหาของพราหมณ์หุหุกชาติ ต่อมาได้มีธิดาของพญามารคือนางตัณหา นางราคะและนางอรดี ได้เข้ามาทำการยั่วยวนด้วยวิธีการต่างๆนานา แต่พระองค์ทรงหนักแน่นไม่หวั่นไหว และทรงได้ขับไล่นางทั้งสามไป ในสัปดาห์ที่หกทรงประทับอยู่ใต้ต้นจิก ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งเจ็ดวัน ได้มีพญานาคนามว่ามุจลินได้ขึ้นมาจากเมืองบาดาลและได้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ จึงได้ขนดร่างรอบพระวรากายเจ็ดรอบแล้วแผ่พังพานปกคลุมพระพุทธเจ้า เพื่อป้องกันลมและฝนรวมถึงสัตว์ร้ายต่างๆในสัปดาห์ที่เจ็ด ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเสวยวิมุตติสุข ทรงประทับอยู่ใต้ต้นไม้เกต พระอินทร์ทรงได้มาถวายผลสมอไม้สีฟันและน้ำบ้วนพระโอษฐ์จากสระอโนดาต ต่อมาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ได้มาถวายบาทศิลาสี่ใบ ก่อนจะมีพ่อค้าสองคนนามว่าตปุสสะและพันลิกะ จะได้มาถวายข้าวสัตตุผงและสัตตุก้อนเพื่อเป็นภัตตาหาร เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายโปรดกดติดตามขอบคุณครับ